หลายๆคนนะครับทำผิดวิธีนะครับ มันทำให้เกิดอันตรายได้นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีพ่วงแบตแบบถูกต้องและก็ปลอดภัยนะครับ อันดับแรกนะครับ มาดูกันเลยนะครับ คันนี้นะครับ คันที่มีไฟนะครับ เราต้องปิดเครื่องคันนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับ ครับ เราต้องปิดเครื่องคันนี้ก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็คือปิดเครื่องคันที่มีไฟก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็คือ เอานะครับ เอาสายแดงนะครับคีบคันที่ไม่มีไฟก่อนนะครับคีบขั้วบวกนะครับคันที่ไม่มีไฟก่อนครับ ครับนี่ครับให้ดู มุมนะครับชัดๆนะครับขั้วบวกนะครับนี่ครับคันที่ไม่มีไฟนะครับ ก็คือเรา คีบขยับให้แน่นนะครับ คีบขยับให้แน่นเสร็จแล้วนะครับ ก็มาคีบนะครับคันที่มีไฟนะครับขั้วบวกเหมือนกันนะครับ เราต้องขยับดูให้แน่นนะครับ ทุกครั้งเวลาเราพ่วงแบตนะครับ พอเสร็จจากตรงนี้นะครับ เราก็เอาสายนะครับ สายพ่วงสีดำนะครับขั้วนะครับขั้วลบนะครับ นี่ครับจะเป็นสีดำนะครับ มาคีบนะครับ มาคีบคันที่มีไฟนะครับคีบ ขั้วลบนะครับคันที่มีไฟนะครับ ต้องเวลาคีบเสร็จเราต้องขยับดูให้แน่นนะครับ เพราะถ้าคีบไม่แน่นครับ มันก็มีผลทำให้เราเวลาเราพ่วงมันจะสตาร์ทไม่ติดนะครับ ตรงนี้นะครับ เราต้องขยับคีบให้แน่นนะครับ โอเคนะครับ พอตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับ ขั้นตอนตรงนี้สำคัญนะครับ ถามว่าทำไมนะครับ เราถึงไม่คีบที่ขั้วลบเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเราคีบขั้วลบนะครับ พวก แบตลูกนี้นะครับ มันก็จะมี ไฟเลยนะครับ ก็คือกรดซัลฟูริกนะครับ มันก็จะระเหยออกตามช่องนี้ได้นะครับ คราวนี้นะครับ ถ้าเราไปสะดุดนะครับ เดินสะดุดหรือว่ามัน หลุดออกมานะครับ มันก็จะ spark นะครับ มันทำให้เกิดอันตรายได้นะครับ ดังนั้นนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ เราจึงมาคีบที่ตัวถังรถนะครับ ตัวถังรถนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ พอเราคีบเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาติดเครื่องคันที่มีไฟก่อนนะครับ คือคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะติดเครื่องให้ดูก่อนครับ เช็คเกียร์นะครับ ติดเครื่อง นะครับ เราติดเครื่องคันที่มีไฟก่อนครับ แล้วทิ้งไว้ประมาณ 2-3 นาทีนะครับ เพื่อให้คันที่มีไฟเนี่ยได้ชาร์จแบตคันที่ไม่มีไฟนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อมานะครับ บอกขั้นตอนต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ติดเครื่องคันที่ไม่มีไฟนะครับ เดี๋ยวติดเครื่องให้ดูนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ ก็คือติดเครื่องคันที่ไม่มีไฟนะครับ ติดปกตินะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อมากันเลยนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับคันนี้เราก็มาดับคันที่ มีไฟก่อนนะครับ ดับเครื่องนะครับ ครับผม แล้วก็มาเอานะครับ มาเอาสายนะครับ สายพ่วงออกนะครับ วิธีการเอาออกนะครับ ก็คือ เอาตรงนี้ออกก่อนครับใช่ครับ เอาตรง ขั้วลบนะครับ ที่คีบคันที่ไม่มีไฟออกนะครับ แล้วเราก็เอามา เอาคันนี้ออกนะครับ เอาคันที่มีไฟออกแล้วก็วางไว้ที่พื้นเลยครับ นะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ ก็เอาขั้ว นะครับขั้วบวกขั้วแดงนะครับคันที่มีไฟนะครับ เอาออกนะครับ แล้วก็มาเอาคันที่ติดเครื่องนะครับคันที่ไม่มีไฟออกนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ ก็คือมันจะปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูสายพ่วงนะครับ แบบอย่างหนาอย่างดีนะครับ ดูหัวนะครับ ดูนะครับ มาตรฐานครับสายใหญ่นะครับ ก็คือรุ่นนี้นะครับ มันจะใช้ได้ตั้งแต่รถเก๋งรถกระบะรถ6ล้อรถตู้นะครับ รถ10ล้อนะครับ จะใช้ได้ทุกรุ่นเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูความยาวนะครับ ดูความยาวนะครับ ยาว3 เมตร 80นะครับ เกือบ4 เมตรนะครับ เนี่ยครับ ยาวมากนะครับ มันจะสะดวกเวลาเราพ่วง ที่ไม่เข้าใกล้นะครับ มันจะสะดวกนะครับ แล้วก็เนี่ยครับ ชื่อรุ่นนะครับ จะเป็นตัวนี่ครับ 2,000 แอมป์นะครับ มีถุงสายให้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ แบบนี้นะครับก็คือใช้ได้ทุกรุ่นนะครับ อย่างดีนะครับ สายพ่วงนะครับ สั่งซื้อวันนี้นะครับ ฟรีค่าจัดส่งฟรีค่าเก็บปลายทางนะครับ ไม่มีบวกเพิ่มนะครับ ในราคาเพียง590 บาทเท่านั้นนะครับ ของมีจำนวนจำกัดนะครับ ใครสนใจ inbox มาได้เลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ